สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมซันนี่นะครับคอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลนะครับ วันนี้ วันศุกร์นะครับ 24 มิถุนายนนะครับ ค่ำคืนนี้ไปลุ้นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์1คู่นะครับ เป็นเกมระหว่าง แชมร็อกโรเวอร์สพบกับโบฮีเมียนส์นะครับ เลือกคู่นี้มาวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่อยากติดตาม ทัศนะทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับ คุณ add ไลน์มาแล้วครับที่ @88sunny นะครับ พิมพ์ 88 sunny แล้วใส่แอดนำหน้า พออ่านมาแล้วสมัครกับเว็บได้เลยนะครับ mm88 new นะฮะเว็บนี้นะครับคุณจะได้ทั้งตัวเบอร์ตองและตัวอื่นที่ผมชอบนะครับคัดแจกเป็นแนวทางทุกวันส่งตรงถึงมือคุณนะครับ นอกจากนั้นคุณจะได้เว็บที่ดีมีคุณภาพนะครับไว้ใช้งานนะครับ เป็นเว็บที่การันตีครับเรื่องความมั่นคงทางการเงินใช้แล้วปลอดภัย 100% สมัครตอนนี้นะครับบอกว่ามาจากคลิปของซันนี่นะครับคุณจะได้เครดิต เงินเพิ่มอีก50 บาทด้วยนะครับยังไงก็ ฝากด้วยแล้วกันตรงนี้นะครับ add ไลน์มาเลยนะครับ @88sunny นะครับแล้วสมัครกับเว็บนะครับ วันนี้นะครับไปกันที่เกมพรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์นะครับลีกสูงสุดนะครับ เจ้าถิ่นแชมร็อกโรเวอร์สเนี่ยเป็นจ่าฝูงในตอนนี้นะครับ ก็ ตอนนี้นำอยู่ 5 แต้มนะฮะผ่านไปแล้ว 20 นัดนำอันดับ 2 ก็คือดันด็อกอยู่ 5 แต้มนะครับส่วนโบฮีเมียนส์อยู่ที่ 6 ครับกลางตารางนะครับแน่นอนว่าพอประกบคู่กันแล้วนะครับแชมร็อก เหนือกว่าพอสมควรเลยนะครับ ได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยแล้วก็ ฟอร์มในฤดูกาลนี้ดีกว่าแต่ช่วงหลังๆเนี่ยผมสังเกตว่า พวกเขาชักแผ่วเยอะนะครับคือทำแต้มหล่นบ่อย 5 เกมหลังสุดชนะได้แค่ 2 นัดนะครับสำหรับแชมร็อกนะครับอาจจะเป็นเพราะว่า ตอนแรกมันเคยนำโด่งกันเนี่ยครับแล้วมันก็ นี่คือข้อเสียของบอลที่นำแบบนำเยอะแล้วก็ ไม่ได้แบบแกร่งมากเท่าไหร่ นะฮะ โบฮีเมียนส์ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับหมายถึงฟอร์มการเล่นเกมเยือนวันนี้น่าจะมาเน้นความรัดกุมเต็มที่เป้าหมายคือเก็บ1แต้มเท่านั้น ผมว่าไม่ง่ายนะสำหรับเจ้าถิ่นแชมร็อกที่จะยิงขาดเพื่อกินเต็มคู่นี้นะครับเรทเอาแชมร็อกต่อ1ลูกครับผมแนะนำให้เชียร์โบฮีเมียนไปนะครับคู่นี้ชอบทีมเยือนมากกว่า เชื่อว่าน่าจะสู้ได้สนุกสูสีกว่าที่คิดนะครับ คู่นี้ฝากไว้1ตัวนะครับวันนี้นะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์นะครับให้เชียร์โบฮีเมียนส์นะครับทีมเยือนนะครับขอให้โชคดีทุกท่านครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ